ผลการปฏิบัติงานประจำเดือน มกราคม 2568 ของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 การบันทึกและการตรวจสอบโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วร้อยละ 100 การบันทึกแบบรายงานและประเมินผลความเข้มแข็งของสหกรณ์รอบแรกสำหรับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีปีบัญชีสิ้นสุดเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2567 เป้าหมาย 3 แห่ง บันทึกเรียบร้อยแล้วทั้ง 3 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 100 การขยายตัวของปริมาณธุรกิจ สหกรณ์มีปริมาณธุรกิจสะสม 620,006,969 บาท 79 สตางค์ กลุ่มเกษตรกรยังไม่มีปริมาณธุรกิจ เนื่องจากกลุ่มเกษตรกรส่วนใหญ่มีธุรกิจเพียงอย่างเดียว คาดว่าจะมีปริมาณธุรกิจช่วงเดือนเมษายน เป็นต้นไป การดำเนินงานขาดทุนสะสมลดลงจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์บ้านนาฝาย และกลุ่มเกษตรกรทำนาเหล่าดอกไม้ระหว่างปี กลุ่มเกษตรกรทั้งสองแห่งได้รับเงินเหลือจากการชำระบัญชีของกลุ่มเกษตรกรทำนาชื่นชม มาชดเชยขาดทุนสะสมทำให้หมดไป การสนับสนุนแหล่งเงินทุน เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ สหกรณ์ที่อยู่ในความรับผิดชอบ สามารถดำเนินการได้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ สำหรับเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร มีกลุ่มเกษตรกรที่ค้างชำระจำนวน 1 แห่ง คือ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์บ้านหัวงัว ปัจจุบันชำระหนี้ได้ครบถ้วนแล้ว กลุ่มเกษตรกรที่ค้างชำระและถูกดำเนินคดีจำนวน 1 แห่ง คือ กลุ่มเกษตรกรทำนาบ้านน้ำเที่ยงพัฒนาก้าวหน้า หนี้คงเหลือ 46,981 บาท 27 สตางค์ สำหรับการปฏิบัติงานอื่นๆ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 สามารถปฏิบัติได้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานที่กำหนด งานที่ลงไปปฏิบัติในพื้นที่ในอำเภอกันทรวิชัย เชียงยืนและชื่นชม 1 งานแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ได้แก่ การร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเพื่อแนะนำให้ปฏิบัติตามระเบียบ ข้อบังคับ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง การแนะนำช่วยเหลือจัดทำบัญชีให้เป็นไปตามระเบียบ การร่วมประชุมกลุ่มสมาชิก เพื่อประชาสัมพันธ์งานสหกรณ์ ตรวจทานเงินรับฝากทุนเรือนหุ้น และเงินกู้ของสมาชิก 2 งานตรวจการและติดตามแก้ไขข้อสังเกตของผู้สอบบัญชี ตรวจติดตาม เฝ้าระวัง และตรวจการที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันการเกิดข้อบกพร่อง และป้องกันการเกิดการทุจริต ทั้งในเชิงนโยบายและปฏิบัติ และการแก้ไขข้อสังเกตของผู้สอบบัญชี ซึ่งกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 มีสถาบันที่ต้องแก้ไข ข้อสังเกตของผู้สอบบัญชีจำนวน 3 แห่งได้แก่ สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด สหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัย จำกัด และสหกรณ์การเกษตรเชียงยืน จำกัด 3 งานช่วยเหลือ แนะนำ เร่งรัด และติดตาม การใช้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ติดตามการใช้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด โครงการปกติ วัตถุประสงค์ให้สมาชิกกู้ประกอบอาชีพ วงเงิน 5 ล้านบาท ติดตามการใช้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตรเชียงยืน จำกัด โครงการปกติ วัตถุประสงค์เพื่อจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้แก่สมาชิก วงเงิน 2 ล้านบาท 4 งานช่วยเหลือ แนะนำ เร่งรัด และติดตาม การใช้เงินกองทุนสงเคราะห์กลุ่มเกษตรกร ติดตามเร่งรัดหนี้สินของกลุ่มเกษตรกรทำนา บ้านน้ำเที่ยงพัฒนาก้าวหน้า กรณีผิดนัดชำระหนี้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรแล้วถูกดำเนินคดี โดยกำหนดให้ชำระหนี้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 ระหว่างเดือนมกราคม 2568 ติดตามได้จำนวน 4,000 บาท ปัจจุบันหนี้ค้างคงเหลือจำนวน 46,981 บาท 27 สตางค์ งานโครงการและงานนโยบายอื่นๆ ตรวจเยี่ยม แนะนำส่งเสริมและให้ความช่วยเหลือในการจัดเตรียมเอกสารสำหรับการจัดซื้อครุภัณฑ์การเกษตรจำนวน 4 รายการ ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนตามโครงการยกระดับสถาบันเกษตรกร ให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ณ สหกรณ์การเกษตรเชียงยืน จำกัด อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ตรวจเยี่ยม แนะนำการเตรียมพื้นที่โครงการพิพิธภัณฑ์ผักพื้นบ้าน เพื่อฉลองครบรอบ 160 ปี จังหวัดมหาสารคาม ณ สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด โดยสหกรณ์จะดำเนินการขอรับบริจาคพืชผักตามบ้านสมาชิก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้า
2 ขอจบนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม
สองเฮาใส่กันแน่เด้อ
2568 ไว้เพียงเท่านี้
ศาสตร์นี้เฮาได
ขอบคุณสำห้รับการรับชมค่ะ
พบเจอ แล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแงงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต